เมื่อผมกับเพื่อนอยากได้แชมป์
เก็บหมดอ่ะกูเก็บหมดเลยสองตัวเนี่ย
ขี่ตรงนู้น
โอเค มึงต้อง
พายุมาแล้วขี่
กูกำลังวิ่งอยู่ โอเคเพื่อน
ตัวอยู่ไหนวะเหลือกี่ตัวนะ
สองตัวตีหนึ่ง
เฮีย
กูได้ยินเสียงอะไรอยู่นี่ นี่
รับทราบเสียงตีนมาแล้ว
ดาวดาวดาว เราเล่นระวังในบ้านอีกตัวนึง ในบ้าน
ล้มหนึ่ง
อะไรอ่ะ
เย็ดโด
ที่หนึ่งว่ะ เลเซอร์สปินโห
โอ้ยเหี้ยปืนไปไหนหมดวะ ผีคนเต็มเลยเพื่อน
กูเห็นแล้วเพื่อนมันเอาระเบิดใส่กู เอามาหน่อยเร็ว
กี่ใจเย็นเพื่อนกูยิงอยู่เหมือนกัน
หลังคาหลังคา
มาแล้วเพื่อน หน้ามึงเลยเพื่อน
หลังคายิงกู
เอาได้กี่ข้างหน้ามึงก็มี
เออเหี้ย
โอ้โห
ปืนเหี้ยเลยเนี่ยมึงเอาปืนมาจากไหนกันอะ
กูเพิ่งได้มาเมื่อกี้เองเพื่อน
ไม่ปืนอะมันเอาปืนมากูโดแล้วกูโดแล้ว
เยโดของดี เอ้ย
นี่ เอ๊ะเอาเลยมีไอ้นั่นนะ
ลุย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  ไปลุย
หน้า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  ใช่หรอวะนะ หน้าหน้าบอลเลต
หลังคา กี่โล เราต้องอย่าไปตามเกมมัน อยู่ไหนวะ
เย็นโด
เย้
ที่หนึ่งว่ะไอ้สัสภูมิใจในตัวบอลเลตมาบอลเลตเยอะ
โอ้ย
หน้าหน้ากู
รับทราบ ขอเติมเลือดแป๊บตู้ตอนนี้กูตายชัวร์
มันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วสองตัว
โอ้ย โอ้ยเฮียล้มไอ้กี่ไปเลยเพื่อน
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
กูล้มเพื่อน
โอ้โห โอ้โห โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย
สู้มันเลยเพื่อน
มาเปาเล่ กูงงกูอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไอ้เหี้ยศัตรูอยู่หน้ากูเลยเนี่ย
โอเคโอเค
มันชุบเพื่อนอยู่ไอ้กี้
โอเคโอเคโอเค
ระวังนะเพื่อน ไอ้เหี้ย ไอ้กี้มันจะมาแล้วเพื่อนหนีไป
กูกำลังหนีอยู่ อ้า
เหี้ย ดาบโคตรเท่ เชี่ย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 
อะไรวะ
กี่ข้างหลังตามมาสมทบ
โอ้ยเหี้ย มึงระเบิดกล้วยกูไม่แดก ไปเฮ้ย
ไปไหนแล้ววะ
กูวาร์ปเหี้ย เอาเลยกูวาร์ปมาวะ
เฮ้ย
มีคนบินมาเต็มเลยเหี้ย
ไอ้ขี่หลังมึง
กูวิ่งอยู่กูวิ่งอยู่อ้ออ้าไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย กูเปลี่ยนกระสุนอยู่เพื่อนเดี๋ยวจัด
ไอ้ขี่กูล้มโอ้ย อ่า ลงมาแล้วไอ้เหี้ยวาร์ปเลย
มีคนมามีคนมามีคนมาผมเลยเยอะ
โอ้ย
หน้ากู